สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะพาทุกคนมาเล่นแบบออฟไลน์ครับ มาสำรวจกันว่าเมนูออฟไลน์เวลาเกมปิดปรับปรุง มาดูว่าเราจะสามารถเข้าไปเล่นเมนูไหนได้บ้างนะครับ มาครับ ตอนนี้เป็นเวลาช่วงที่เวลาเกมปิดปรับปรุงนะครับ ผมจะลองเข้าดูเนาะ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นรูป เครื่องมือแล้วก็แจ้งบอกว่า ตอนนี้กำลังปิดปรับปรุงอยู่ คุณสามารถเล่นกับ AI ได้บางโหมดนะครับ ไปครับ ปิดแล้วก็จะขึ้นมาเป็นข้อความแบบนี้ครับ หน้าต่างข้อความแบบนี้นะ ให้กด cancel ครับทุกคน กด cancel ไปเลยนะครับ เราจะสามารถเข้าไปในตัวเกมได้ นั่นหมายความว่า มีเมนูบางตัวที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ เมนูนี้ก็จะมีการ เป็นการฝึก รับฝีมือนั่นเองนะครับ เมนูที่เป็นสีม่วงทุกคน สีม่วงนะ เนี่ยเมนูข้างล่างที่เป็นสีม่วงนะ เข้าไม่ได้สักเมนูนะครับ เข้าไปก็ มันเป็นเมนูออนไลน์เนาะ แต่ที่เข้าได้ก็คือเมนูด้านซ้ายสุดครับ นี่ เมนูนี้นะครับ สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือ นี่แหละครับ Extra Training นะครับ Training เข้าไปได้นะครับเล่น free training เข้าไปได้นะ นี่ ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาฝึกฝีมือรับฝีมือกันตรงที่ ตอนที่เกมปิดปรับปรุงนะครับ ใครอยากคันไม้คันมือทนไม่ไหวแล้วนะครับ ก็เข้ามาเล่นได้เนาะ นี่ครับ นี่นะครับ เล่นได้ปกตินะครับ โอเค แค่นี้ครับ ออกไป ทีนี้ ตอนนี้ผมยัง เปิด Wi-Fi อยู่ใช่ไหม ผมจะลองปิด Wi-Fi ดูนะครับ ปิด Wi-Fi เนาะ โอเค ปิด Wi-Fi นะครับ ปิดแล้วนะครับ ปิด Wi-Fi นะ นี่ ฝึกซ้อมกันนะครับ เมนูนี้ ซ้ายสุดนะครับ นี่ เมนูนี้นะครับ ไปครับ เลือกทีมเจ้าบ้าน แล้วก็เลือกทีม ชุดเยือนเนาะ ไปครับ ดูซิว่าจะเล่นได้ไหมเนาะ นี่ ทุกคน เข้าได้ปกตินะครับ ตรงนี้เราก็สามารถมาเซตค่าได้ มันก็เล่นได้ปกติเนาะเนี่ย เปลี่ยนได้ไหมตรงนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับเปลี่ยนเวลาไม่ได้เนาะถ้าเป็นฝึกซ้อมก็จะเป็น6นาทีนะครับ ตรงนี้ก็เลือกได้อยู่นะเลือกได้อยู่นะครับ แบบง่ายนะครับตรงกลางแล้วก็ซูเปอร์สตาร์เนาะ ตรงนี้เปิดได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ผู้เล่นบาดเจ็บเนาะ ความฟิตนะครับตรงนี้ ผู้เล่นบาดเจ็บ แล้วก็ต่อเวลาครับเนาะเปิดได้นะ นี่ จุดโทษเปิดได้นะครับ ตัวสำรองเปิดได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ความฟิตก็เปิดได้ตามปกตินะครับแรนดอมก็ได้ ฟิตเปี้ยหัวตั้งได้หมดนะครับ ระดับกลางสีเขียว หรือว่า กลางๆนะครับได้หมดเนาะ นี่ นะครับทั้งเย่าเยือน เวลาปิดเปิดไม่ใช่เวลาปิดเปิดเวลาเล่นกลางคืนกลางวันก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ นี่นะ โอเค นี่ มาครับลองดู ไปดูคู่แข่ง นี่ได้หมดครับ นี่เป็น โหมดออฟไลน์นะครับทุกคน มันก็จะเล่นได้ตามปกติเนาะ สำหรับใครที่ คิดว่ามีเวลาว่างแล้วก็ ช่วงนี้เกมกำลังปิด ปรับปรุงอยู่
Well, a very good evening to you wherever you are.
ก็สามารถ เล่นได้นะ ครับ
I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening.
เอ้าเสียงดังมาก โอเคครับทุกคน
And balls are rising.
ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ครับ For Fun Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บาย